อะเชอะ โอ้โหเหี้ย แม่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยังมวยสวนลุมไหมสัตว์ มวยสวนลุมพินี เอาเรื่องจัด เก่งจังวะ มวยแม่งเก่งจังวะ ไอ้เหี้ยเฟดิกแม่งยังเก่งเลย ทีมผมแม่งแบบปรมาจารย์ว่ะ
But you gotta be there for me too.
ดีจ้ามวยเม็ดส้ม ดีจ้ามวยส้ม ขอเถอะพลังม้า
Weaklings like you have no reason to exist.
ตี๋ติดปิงเดอร์ ผมก็ชอบเล่นมวย โอเค ดีละเขาโหดดี โหดดีไปกันต่อ
และเกมนี้ผมได้กดเจอกับพี่เจ หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดี ต้องบอกว่าพี่เจเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำให้ผมเนี่ยอยากเล่นป่าสุดๆเลยล่ะครับ เรียกได้ว่าผมเป็น FC พี่เจเลยนะครับเนี่ย ตุงๆเลยครับเกมนี้ ผมเจอจานเจ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
คือถ้าผมปรับ 60 fps อะ ผมว่า
Those with poor skills
มันจะไม่พิ้วเท่า 120 นะ
will never win.
ลองวอร์ม เพราะว่าใน stream จะเห็นผมใช้ 120 ตลอด น็อต คนชื่อน็อตนี่คุ้นๆมากเลย เหมือนผมเคยเจอบ่อย เหมือนก็เจอกันบ่อยมาก เจอมหาเทพวิกกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ เล่นเชิงกับวิกกี้กันนะ
There's more to being a hero
อันนี้พี่เจเขา เล่นเป็นพลังม้านะครับ
than just superpower.
พลังม้าผมบอกเลย น่ากลัวมาก เฮ้ย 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 แก๊ก แก๊ก แก๊กดึงอะ
I've mastered my power, but some are just at the mercy of theirs.
แต่ว่าผมลองเล่นแบบ 120 fps แล้วอ่ะ มาลองเล่นแบบ 60 fps แล้วรู้สึกแบบ ไม่ชิน แต่ว่าเล่น 120 fps ตลอดแล้วมันเครื่องร้อนนะ <laughs> ไม่ไหวจริง บางทีแม่งกระตุกด้วยซ้ำ
ถอย
แบบนานๆเลยนะ เล่นไปสักพักนี่แม่งร้อนจัด
Only the weak travel in herds.
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
ตอนนี้เขาก็ป่าเราขึ้นมานะ โซนไว้ครับ อิกกี้โลจัด ดูในแมปนะ หุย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 
Staying calm
อะไรวะเนี่ย
is the key to winning.
มานี่ ไม่เนียน โอ้ยโอ้โหผมไปได้เฟิร์ส
ตายแล้วหนึ่งฮะ โอ้โหลากผม แม่งลากแบบ ลากง่ายซะด้วยฮะ
แต่ผมไปได้คิวด้วย โซนตรงนี้ไว้นะครับ
โหดเกิน
เพราะว่า เดี๋ยวอ้อยมันโหนมาปาดไง คือไม่ใช่แบบโหนมาแบบกระโดดใส่นะโหนมาพันนิดอะ
รวมตัว
เกมนี้เมมเกมนี้เมม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เยอะอยู่มันเห็นผมสวยงามโหปล่อยให้ดูดก่อนเลยคอมโบเดี๋ยว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อะไร อันตีแก๊กมันแรงกว่าอันตีผมอีกเหรอโอ้ยพี่เจโดนลุม โอ้ยมีพาสซีฟไล่ไม่เงยอย่าตัวนี้ละกันเนอะ ยานยานยานปิดตรงนี้แหละครับเดี๋ยวมันนี่ไงมาละ โอเค <laughs> ต่อยเหนือนะต่อยเหนือให้มันเหนืดขึ้น
I could have been a middleweight champion if I didn't choose football.
ว้ายโหขี้เช็คซะด้วย เว้ย เว้ยเว้ยจะดีหรอไม่ดีมั้งเดี๋ยวไม่ดีมั้ง เดี๋ยวมันไถผม <laughs> ไปแจ็คมันรอดได้ไงอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มานี่ ไปไหนพี่เจแทงป้อมเปล่าเอ้า เอานี่ไงตามเลยครับพี่เจเขาแทงป้อมให้ขนาดนี้ก็ตามไปเลยพี่เจตาย <laughs> อุ้ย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  ไปหนึ่งหมัด หนึ่งบอลหนึ่งบอลเนียนเนียนเนียนอันนี้คือหลอกล่อว่าเราไม่อยู่จุดนี้นะครับ เขาไม่น่าเช็คหรอก
Skills of poor skills will never.
เขาไม่รู้ละตอนนี้เขาไม่รู้แน่เนี่ยยืนแบบนี้เดี๋ยวก็เดินมาให้คิวเขามีแช่แข็งนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอเค ผมมีแช่แข็งเหมือนกัน
กำลังถูกส่งออกไป
ผมไม่โดนแปะ เจ้ายิ้มหาย แบบรวดเร็ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อันนี้พลาด รวมพลังพลาด
ไม่ไหว มวยมันแบบเอวดีจัด เอวดีจัดไอ้มวย โยกเอวคมๆอะ
skill ultimate
ถ้าโดนโป๊ะเดียวนี่ตายเลยนะ ถ้าเขาหลู่อะ ปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บตายหา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เองตรงนี้
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อะเชยังนะ โอ้โห อะเชะโอ้โหเหี้ย แม่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยังมวยสวนลุมไหมสัตว์ มวยสวนลุมพินี เอาเรื่องจัด เก่งจังวะ เอวแม่งแบบเอลเอสเอลคอด มวยแม่งเก่งจังวะอย่าเนี่ยวิ่งหนีมันไม่มีตัวสู้ด้วยแล้วครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
พลาดช็อตต่อยจังหวะสุดท้ายไม่โดน จริงๆถ้าโดนก็ไม่ต้อง flick แต่ว่าผมก็กลัวโดนสวนไงโดนมันแปะแปะถ้าไม่ flick อ่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ถ้ามันแบบปาแปะแปะแปะมาใส่ผมก็ตายได้นะ
Ulti ใส่มัน ulti ใส่มัน สวยเพื่อนสวย
เฮ้ย นี่เธอทำไมถึงมี
ฮะ
skin นี้อ่ะ
เพราะเราซื้อ ID จากเพจนี้มา เพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายเกม ROV ที่มีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน มี ID ให้เลือกราคา เริ่มต้นเพียง 30 บาท ฮีโร่เยอะ skin rare rune ครบ พร้อมลง rank และยังมีบริการรับซื้อ ID ราคาร้อน ขายปุ๊บ รับเงินปั๊บอีกด้วย เครดิตดี รีวิวเยอะ สนใจติดต่อทางเพจได้เลย
ร้าน Z GOLD TH ร้านรับเติมเกมมือถือ เราสามารถเลือกเกมที่เราต้องการเติมได้มากมาย เขามีเว็บไซต์ให้เลือกเอง เติมได้ 24 ชั่วโมง และต้องบอกว่านี่โคตรคุ้ม โปรสำหรับชาว ROV แบบเราๆ จะเติมเกมให้คุ้มสักทีก็ต้อง Z GOLD TH เท่านั้นนะครับ รวดเร็วครับรวดเร็ว อย่าไปเสียดายฟิกกง flicker เว้ย เล่นลาดอ่ะ มีใส่ไปเลย ต้นเกมมันคือของเรา เราต้องทำต้นเกมให้มันดีที่สุดครับ หรือเกมปล่อยเพื่อนเราทำ <laughs> เดินคู่เดินคู่ โอ้โหถ้าโดนนะผมบอกเลย ส่งกลับบ่อเกิด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เนียนตรงนี้แหละครับ ว่าเดินไปอีกนิดนึงมันเข้าวงไง อ๋อโอ้ยชิบหายแล้วแก๊กมันตามมึงเองมา โอ้ผมตาย <laughs> โอ้มันพลิกใส่ผมเลย
เราแล้ว
ตัวโคตรโกงเลยอะมา ผมบอกเลยตัวเก็บดาว เฮ้ย ทันปะเนี่ย ไม่ทัน งานงอกแรกๆแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆ <laughs> เอ้ย ผมแบบแทบไม่ต้องไปเติมก็ได้
ป้อมเลน
เย้ยว่าจะเนียนซะหน่อย มันไม่เนียนอ่ะ อ้าวมันปาไปอีกแล้ว <laughs> ดีนะ ตอนนี้มันยังไม่แรงครับบิกกี้ ต้องรออีกสักนิดนึงมันแรงมากเลยบึ้มที อยู่ๆผมก็จนอะไรวะเนี่ย ตอนแรกก็อย่างเลย <laughs> ปล่อยเลนนิดๆหน่อยๆไม่ได้นะแผ่นนี้สำหรับ Raz ปล่อยไปคือจนครับ ลาดนี่บอกเลยว่าเล่นจนแล้วยิ่งเบา คือมันมาจากช่วงต้นเกมนะที่ โห โอ้ยไอซุปมันใส่ยับเลย มันมาจากช่วงต้นเกมด้วยที่ผมบางช็อตมันไม่ได้คิวอ่ะทั้งที่แบบมันน่าได้คิวใช่ปะล่ะ บางที damage เราก็แบบกะไม่
Only the weak travel in herds.
ถูก ใน map จานเจไปไหนวะได้พี่เจผมยังเดือดโดนนะ ใน map อะ แต่ต้องระวังเอลสูก่อนตอนนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลีโอ้ยกระสุนอะไรเฉียด
ขอโทษด้วย ถอยก่อน
เดือดเคลียร์ wave กลางเพื่อนเราต้องช่วยกันเคลียร์ โยกหลบเฮ้ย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 
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตุยอย่ามา
ของลด cooldown 40% cooldown กี่วิอันนี้ไม่ชัวร์เลยครับ ไม่ชัวร์เลย ผมเปรี้ยวเกินว่ะเมื่อกี้ จะโดนยิงตายว่ะเพื่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห มวย เอลดีจัด มวย LS เอลโยกจัด
ไอ้นี่ไม่ได้นะ ดูแล้วมันน่าจะพุ่งใส่เราถ้าต่อยไม่โดน
Staying calm is the key to winning.
พลังมาโอ้พี่เจอย่างรวย โดนสวนนั่นน่ะนะ ผมว่า ตัวที่แก้ม้า
I play by the rules during a match,
ได้เนี่ยน่าจะต้องเป็น
but when carrying out justice,
อันเนี้ย อารัมไม่ก็เลตเตอร์อเลตเตอร์โรมเนี่ยผมเคยเล่นอเลตเตอร์โรมนะ2ตาใน
I go off book.
stream อะ แก้ม้าโคตรดีอเลตเตอร์โรมอะแต่ว่าเป็นอเลตเตอร์ที่ออก อ๋อโห ยิงแม่นจังวะ เป็นอเลตเตอร์สายเกาะครับไม่มีเวทสักชิ้นอะโอ้ไม่ทันว่ะ
I could have been a middleweight champion
ผมโลผมไม่กล้าไป ตามแก๊กอะ
if I didn't choose football.
โอ้เดินไปไหนก็มีแต่แถบ ไปแล้วจ้า พลังม้าไปแล้วเรียบร้อยตายคู่ปะน่ะ นั่นไง โดนไล่อีกแล้วสุ
Soon, you'll find out just how powerful my shot
โอ้แก๊ก
be.
เรียบร้อยน่าจะหนียานไม่ได้ <laughs> ยานมันแค้นพี่เจผมหรือเปล่าต้นเกมไปกดเขา ยานบอกขอคืนขอ คืน
Power suit fully charged.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปิงปิงปกติอะไรล่ะแต่กินเดินเองเลยนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เน็ตแดง ผมน่าจะเคลียร์ได้นะอุ้ยแล้วฟินิกเราเป็น solo queue นี่ solo queue อ้อย แต่มันก็น่าจะได้นะฟินิกแม่งเป็น carry ที่เก่งมากเว้ย patch เนี่ยผมว่า ซึ่งผมบอกเลยว่ามวยก็ไม่ชอบเหมือนกันเจอฟินิก patch เนี่ย
I play by the rules during a match,
มันเป็น carry ที่โคตรโกงเอาตัวรอดได้
but when carrying out justice,
บอกเลยว่าเปิดพุ่มแค่เปิดพุ่มก็โกงแล้ว
I go off book.
แล้วเปิดพุ่มอย่างไกลนะ แม่งไกลกว่า skill 2ล้านอีกอะครับ ผมเคยยืนหนักมันอะ ผมแบบเล็ง skill 2มาเลยแต่มันเปิดพุ่มก่อนนะ มันเปิดอย่างไกล วิ ทันจิโร่ไม่มีว้าฟ้าคิดว่าไงครับพี่เจ
Staying calm
แล้วผม ได้
is the key to winning.
<laughs> จะดีเหรอ คอสรอดไหมวะไม่รอด วี ไปแล้วไปแล้วอย่าดีบไม่ใช่อย่าดีบอย่าดัน เฮ้ยมันฟิกใส่ผม ชิบหาย passive รอผมมี passive เฮ้ย เชื่อ กูรอดได้ไงเนี่ย
คลั่งนะคลั่ง ไอ้เหี้ยเฟนิกซ์แม่งยังเก่งเลย ทีมผมแม่งแบบปรมาจารย์ว่ะ แต่ละคน
ช็อตตะกี้นะผมบอกเลยว่าถ้าให้ชัวร์ passive ก่อน poke นะครับ แต่ว่าเหมือนเขาไม่มี skill ปาดผม ปาดหมัดไม่มีแน่ แล้วผมน่าจะตุย
I've mastered my power, but some are just at the mercy of theirs.
เอาว่า ได้ โชว์ ช็อตโชว์ปะเนี่ย <laughs> เฮ้ยโอ้โหตูมอะไรวะน่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายผมตุย combo หมดแม็กแล้วกันก่อนตาย ข้ามันสวยครับ เฮ้ยหยานมันลำเฮ้ยหยานมันโมโห เอาโอ้ยงานงอกละ เหลือฟินิกซ์อยู่ แต่หยามันมาหรือเปล่า late game เนี่ยมันรอวันเกิดนะเนี่ยผมว่า รอมันเกิดนะเนี่ย มันรอถึงเวลาของมันหรือเปล่าหยานะมันรอบอกว่ารอถึงเวลาของฉันก่อนนะ
Not vegetarian.
เดี๋ยวฟินิกซ์ผมนี่มันคือตัวอะไรวะมันเป็นโซโล่หยาด้วยนะ แต่ก็น่าจะไม่รอด โดนไล่ต่อ เอานะเอานะ ทันใช่ไหม ทันเลยครับโซนตรงนี้ไว้ก่อน อุ้ยมันบึ้มมันบึ้มไม่มีใครมาแล้วนะโอเค เสียวเสียวเสียวเพื่อนตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบน เอาแล้วโดนไล่โดนไล่ skill อะไรก็ไม่รู้เฉียดไปเฉียดมาอยู่
Charged.
ชวบเนี่ยนะโอเคผมได้ไอ้แช่แข็งมาละ ช็อตโชว์ผมต้องมา เอาทำไมผมได้ฟ้า <laughs> เอา buff dark buff dark <laughs> buff dark ตี buff ฟ้า พี่เจงงกับผมว่าเอ้า buff ฟ้ากู
ไอสัตว์เอ้ย
Quick break.
แล้วคือผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมโดน skill อย่างเดียวเนี่ย skill โซมแบบ ยิงแม่นยังวะ
There's more to being a hero than just superpowers.
แล้วดูฟินิกผมดิ ไอ้เชี่ยมันดึง3ตัว ฟินิกมันดึงตรงนั้น3ตัวมันเก่งไปป่าวะ มันคือตัวอะไรเนี่ยบอกผมทีฮีโร่ใหม่หรือเปล่า
Only the weak travel in herds.
carry ดึง 3ตัวไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ดันสิครับรออะไรล่ะ ถ้าอาจจะโหดมาขนาดนี้ เฮ้ยตายแล้วนะเรียบร้อยโดนแปะ ยานเหรอผมมีแช่แข็งอยู่นะ เฮ้ยยานมันเล็งผม
Some are just at the mercy.
เอาไปหนึ่ง
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
ตายเกิดตายเกิด
ถูกปล่อยมายังเลนกลาง
โอเค เฮ้ยผมโดนกระโดดใส่ที่ผมตายนะเฮ้ย เอาว่ะ victory ตึงๆนะครับ <coughs> ผมต้องแบบบอกบ้านแดงเลยนะแอปแดงใครไม่จากแอปแดงนะครับ ต้องมาบ้านดำนะแอปดำแอปดำอุ้ยโหยขี้ๆที่ไหนล่ะหยาน รอรับเม็ดส้มชัดๆ